ยิ้มหวานให้คนหลังกล้องน่ารักไม่ไหวนานๆทีจะได้เห็น เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน กับนางเอกสาวหน้าหวานณิชา ณัฏฐณิชา ที่เห็นเมื่อไหร่ก็ใจฟูทุกครั้งไป ทั้งคู่คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้างกันตลอด ไม่ว่าฝ่ายใดจะทำอะไร หรือตัดสินใจอะไร อีกฝ่ายก็พร้อมจะ support อย่างเต็มที่เลย ล่าสุดทางสาวณิชาได้โพสต์คลิปวิดีโอดินเนอร์มื้อเย็นกับหวานใจโตโน่ลงบนอินสตาแกรม @ณิชาที่นานๆทีจะเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ซึ่งทางด้านหนุ่มโตโน่ก็ได้ส่งยิ้มหวานให้กล้องอีกต่างหาก ดูก็รู้ว่ามีความสุขอย่างมาก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นแซวโตโน่กันจำนวนมาก กับหนังขุนพันสามที่เพิ่งจะเข้าโรงภาพยนตร์ไปหมาดๆ อาทิปิดเทอมแล้ววันนี้จะไปดูเสือดำนะครับ กำลังจะไปดูขุนพันสามพี่โตโน่เลยครับ น่ารักนี่เสือดำหรือโตโน่นะ เสื้อดำนี่พี่โตโน่หรือเปล่าเป็นต้น